อ๋อ mod สองพันเรามีตัวไหนบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ เคยเล่นปะวะสงสัยต้องลองกดเข้าไปดูวะ โอ้หน้าเข้าเกมสวยมากไหนมาดูสิผู้นำไทยเป็นใครวะเนี่ย โอ้มอนปีสองพันยี่สิบสามด้วยผู้นำไทยเป็นใครอ่ะ โอ้ย โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Mod Extreme Ultimate Demo นะฮะ The Death of the Democracy นะฮะก็คือความตายของประชาธิปไตยนั่นเองนะครับ ก็มันเป็นมอนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งเรามาดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างซึ่ง ท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วในต้นคลิปนะฮะว่าผู้นำไทยเป็นใครนะฮะก็คือ ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณของเรานั่นเองนะครับแล้วก็เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยมอนนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี พิธงพิธาด้วยนะครับ สามารถอภิธาขึ้นมาได้โดยไม่ต้องใช้มอนด้วยนะครับ คือในตัวเกมเนี่ยมันมีพิธาอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะ ก็จะมี ถ้าเราเลือกดีๆเนี่ยมันก็จะมีอนาคตใหม่นะฮะถ้าเราเลือกมาดีๆนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะลองจริงๆมีทักษิณด้วยนะฮะทักษิณชินวัตรด้วยนะครับแล้วก็จะมีคนที่ หลายคนคุ้นเคยนะฮะก็คืออันนี้ก็คือประยุทธ์มีประยุทธ์ด้วยนะฮะประยุทธ์นี่จะปกครองเนชั่นเหมือนเดิมนะครับก็คือพรรคทหารเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะมีจักรีด้วยนะครับแล้วก็จะมีจักรีสองสายนะครับเป็นจักรีสายเจ้ากับจักรีสายอ่า ก็คือจักรี dynasty แหละราชวงศ์จักรีก็เหมือนกันละมั้งเออ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือประวิตรประวิตรเป็นประชาธิปไตย เป็นไปได้วะ นี่ฮะพิธาลิ้มเจริญรัตน์เห็นปะ Move Forward Party นะครับอนาคตอ่าก้าวไกลนะครับก็คือ move ก็คือก้าวนะฮะ forward นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองเอา move forward party ไม่รู้ขึ้นขึ้นได้หรือเปล่านะผมไม่รู้นะแล้วก็มอนนี้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยเท่าที่ผมไปดูมานะครับ Modern Down อ่า Millennium Down เนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นอีกตรงข้ามหนึ่งก็คือมันจะเกิดเหตุการตายของประชาธิปไตยแล้วก็เกิดเหตุสงครามกลางเมืองของทุกประเทศเลยยกตัวอย่างให้ฟังเช่นรัสเซียเนี่ยอ่าปูตินทำสงครามกับเซเลนกี้ใช่ไหมแล้วก็ถูกลอบสังหารตายก็จะเกิดสงครามกลางเมืองรัสเซียส่วนประเทศอื่นก็จะมีการเกิดสงครามกลางเมืองเหมือนกันตามรูปแบบกันไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดมอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคครับ โอ้มาถึงเรารบกับปัตตานีนะครับรู้สึกปัตตานีจะก่อกบฏนะเนี่ย ตายหาละนี่คือผู้นำไทยอันนี้คืออ่านายพลของไทยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งมาปราบปัตตานีก่อนละกันนะครับรู้สึกปัตตานีจะเกิดสงคราม แล้วก็มีรายละเอียดปืนโอ้ยใช้สกาไปก่อนแล้วกันส่วนโฟกัสไทยไม่ต้องถามนะครับโหลเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ มาสิ อ่าจะตีขึ้นไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าขึ้นว่ะ เฮ้ยขึ้นอยู่ โอเคงั้นก็ปราบปัตตานีไปก่อนเลยแล้วกันครับ เรียบร้อยโอ้บังอาจมาก่อกบฏฉัน นายคิดอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอปัตตานี โอเคกัมพูชาก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นดูเท่าที่เล่นได้นะ เดี๋ยวเราลองเปิดกัมพูชงกัมพูชาดูแล้วก็สายการวิจัยเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะฮะสายการวิจัยก็จะเป็นไปประมาณนี้ก็จะมีเหมือนเดิมรถถังก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับโมเดลก็ไม่เปลี่ยนนะ ไม่มีโมเดลไม่โมเดลคืออะไรโมเดล ปืนใหญ่ นี่ก็เรือ นี่ก็เครื่องบินนะเครื่องบินก็ไม่เปลี่ยนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ พวกอิเล็กทรอนิกส์นะอันนี้ก็คือโรงงานนะส่วนนี้นี่จะเป็น เอ่อ light tank อะไรวะเนี่ยอ๋อชุดนี่ฮะตามรูปเลยครับตามรูปที่อยู่ข้างในเลย สามารถสร้างชุดได้โอเคนั้นลองสร้างมาดูก่อนแล้วกัน อาจจะ work ก็ได้ ไปครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวมาบอกให้ฟังครับ ประเด็นคือแม่งมีฟอร์มอาเซียนด้วย อ๋อแล้วก็พิธาเนี่ยผมไม่รู้จะเอาขึ้นมายังไงนะเพราะว่า รู้สึกมันใส่ มันไม่สามารถเปลี่ยนนักเปลี่ยนการปกครองได้มั้งตอนนี้เราก็คงจะต้องเล่นท่านคนนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ดูทรงแล้วนะ บวก point เดี๋ยวนะผมต้องเอาเก็บแต้มมาบวก point นี้เพราะว่า point ผมติดลบ ต้องเอามาบวก point ครับ เฮ้ยฟอร์มอาเซียนนี่น่าสนใจมากเลยครับโอ้โหแต่ยึดยึดเยอะมาก ยึดโอ้ มันจะยึดได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยยึดใหญ่มาก แล้วก็เหตุการณ์โลกตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับลิเบียเขาก็ทำสงครามกลางเมืองส่วนปูตินเขาก็ยังไม่ได้ทำสงครามกับใครนะสีจิ้นผิงก็เหมือนเดิมเกาหลีเหนือก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอเมริกาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรมาแจ้งเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบครับผม โอเคครับตอนนี้รัสเซียก็ได้เปิดสงครามใส่ปูตินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ผมว่าน่าจะชนะนะ ไม่น่ามีปัญหาแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะไปสายไหนดีเนี่ย เออไปสายไหนมันก็คงไม่บวกหรอกมั้งมันก็แค่บวกการตัดสินใจมั้งเกิด event democracy เอ่อ ชาตินิยมเหรอ คือตอนนี้ประอ่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยชาตินิยมนะครับเห็นปะ อืมผมก็ไม่รู้จะทำไงคือมี buff เนี่ยมี buff อ่าหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับ แล้วก็มี buff ลอสเอ๊ะ ทำไมติดลบวะ แล้วก็มีอ่า King Tiger ด้วยนะครับ เรายังไม่สนใจเรามาดูสงครามรัสเซียกับปูตินก่อนสงครามรัสเซียกับปูตินคืออะไรวะ เออจะชนะไหมเนี่ยขอให้ชนะแล้วกันนะ โอ้เสถียรภาพลบเยอะมากอันนี้อะไรครับเนี่ยกลุ่มอิสลามยอมจำนนแล้ว อ๋อพวกกลุ่มตรงนี้ครับไม่เกี่ยวกับเรา ไหวไหมอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมกดสายโรงงานไปก่อนแล้วกันครับพังๆไปก่อน เสถียรภาพผมก็ไม่ต่างเหมือนกันครับโดนไปตอนนี้เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแทบจะไม่ขึ้นแล้วเสถียรภาพผม เอ่อตอนนี้เนี่ยผมมีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับตอนนี้เนี่ยมีการก่อกบฏใน ในการเกณฑ์ทหารของชาวรัสเซียด้วยนะครับเขาบอกประมาณว่ามีการก่อกบฏในหมู่ทหารเกณฑ์ชาวรัสเซียในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับทหารเกณฑ์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวหนุ่มจากชนบทมีความไม่พอใจเพิ่มมากขึ้นด้วยสภาพที่เลวร้ายและไม่เหมาะสมที่พวกเขาเผชิญในกองทัพทหารเกณฑ์ก็มีบ่นว่าถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจผู้บังคับบัญชาการและได้รับการอาหารและเครื่องดื่ม และและผ้าห่มไม่เพียงพอนะครับรัสเซียรัฐบาลดังกล่าวต้องทำงานเพื่อแก้ไข อ่าเพื่อจะแก้ไขปัญหาเนี่ยฮะไม่งั้นเนี่ยจะนำไปสู่การก่อกบฏและการตรวจสอบให้แน่ใจว่าทหารของตนได้รับการปฏิบัติอย่างขมขื่นและมีศักยภาพ ประมาณนั้นครับ ก็แต่ตอนนี้ก็สงครามก็ เซเลนกี้ก็เหมือนจะกันไม่ได้นะครับเพราะว่าโดนดันขึ้นมาจากไครเมียเนี่ยฮะ ก็ไม่รู้จะกันขึ้นหรือเปล่าเราก็ได้แต่ต้องรอดูไปครับทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เอ่อตอนนี้นะครับมีการก่อกบฏจากพรรคคอมมิวนิสต์แล้วนะครับเขาบอกว่า The Communist Party of Russia ก็คือประมาณว่า พรรคคอมมิวนิสต์ได้ก่อได้ได้ก่อการปฏิวัติแล้วนะฮะโอ้โห โหยาวมากก็เอาเป็นว่าก่อคือผมไม่รู้ว่าปูตินไปไหนตอนนี้ปูตินหายไปแล้วฮะไม่มีอีเวนต์บอกด้วยนะว่าปูตินไปไหนแต่ตอนนี้คือรัสเซียเกิดการปฏิวัติแล้วอันนี้อะไรเนี่ย ชาวยูเรเซียลุกฮือลุกฮือนะฮะเอ้าตายแล้ว เขาบอกประมาณว่า เอ่อซึ่งเป็นขบวนการชาตินิยมต่อต้านพวก ผมไม่รู้นะว่าชาวยูยูเรเซียเนี่ยเป็นพวกไหนน่าจะเป็นพวกรัสเซียมั้งฮะเขาบอกว่าได้ก่อกบฏ เออ ล่าสุดครับท่านผู้ชม อีเวนต์ขึ้นมาบอกว่าการล่มสลายของสหพันธ์รัสเซียแล้วนะฮะ แล้วก็คำกล่าวของปูตินนะเขาบอกว่านี่คือทางเลือกสุดท้ายของเราและเขาไม่มีหญ้าแห้งกลับมาแล้ว สามารถอย่ากลับไปหาสิ่งที่เขาเคยทำมาก่อนอะไรไม่รู้อะ ถ้าจะแปลผิดนะฮะวลาดิเมียร์ปูตินได้เป็นคนกล่าวตอนนี้รัสเซียแตกออกเป็นก๊กเป็นเหล่าแล้วนะฮะ เนี่ยแตกออกไปหมดแล้ว ส่วนรัสเซียหลักก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เริ่มแตกออกมาเรื่อยๆแล้วนะฮะมีพวกชนเผ่าแตกออกมาด้วย เรียบร้อยรัสเซียผมไปแล้วฮะ แทบจะไม่เหลือเค้าโครงความเป็นรัสเซียแล้วตอนนี้แตกระแหนง โอ้โอ้โห มาหมดเลยครับเบลาลุงเบลารุส ผู้นงผู้นำมาหมดเลยฮะ โอ้มีอีเวนต์ในนี่ด้วย โอ้เขามีโฟกัสด้วยนะฮะ เรียบร้อย รัสเซียยังเหลือสองจุดตรงนี้อยู่ เรียบร้อยเหลือจุดเดียวแล้ว เรียบร้อยครับหมดแล้ว นี่คือแผ่นดินรัสเซียณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าผู้นำจะขึ้นมาเป็นใครด้วยตอนนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ รัสเซียไปแล้วหนึ่งประเทศ ส่วนประเทศอื่นเอ้า คิมตายครับพี่นำพี่ขึ้นมานะฮะ เออผมลืมบอกไปเกาหลีมีโฟกัสด้วยนะครับก็คือ เดี๋ยวคิมเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่คิมตายนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกระหว่างพี่ชาย The Brother แล้วก็ภรรยานะครับแล้วก็น้องสาวนะฮะ The Sister Sister อะไรเนี่ยอะไรน่าจะออกเสียงผิดนะแล้วก็ มีพวกโคโรนาไวรัสด้วยนะฮะ แต่สีจิ้นผิงเขาก็ยังคงปกตินะก็ยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแล้วก็ไปจับมือกับ โอ้จับมือกันซะด้วยโอ้โหตายแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับผมก็เตรียมตบกัมพูชาก่อนเลยนะอย่างแรกที่จะทำ ตอนนั้นก็เฉยๆครับยังไม่มีอะไรให้ทำโอเคเดี๋ยวถัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับตอนนี้อเมริกาก็กำลังจะตามไปแล้วครับอเมริกาเกิดการปฏิวัติครับมีเว้นขึ้นมาว่าอเมริกาออกจากนาโต้แค่นั้นเองครับแล้วก็เกิดแบบนี้เลยฮะ คือทุกรัฐแตกหมดแล้วฮะตอนนี้ เละตุ้มเป๊ะ โอ้ my god โอ้โห แต่คือเขาก็ยังเป็นพันธมิตรกันอยู่นะฮะแต่ผมว่าสักพักเขาคงตีกันนะฮะ แต่เนี่ยแม่งน่าสนใจจัดเลยอันเนี้ยเล่นเนี่ยมีโฟกัสด้วยอ่ะเนี่ย โอ้ my god โคตรน่าเล่นอันนี้ ชื่อว่าอะไรอ่ะมันชื่อว่าอ่ากบฏสิงโตนะฮะ The Lion นะฮะ ร้อยเขาก็เริ่มฟอร์มแต่ละรัฐเขาเริ่มฟอร์มกันละ ทำไมเท็กซัสได้น้อยจังรอบนี้ เริ่มหลุดแล้วครับพันธมิตร ก็ยังมีอเมริกาที่ยังเป็นอเมริกาแท้ๆอยู่นี่นี่ฮะ อยู่นี่ครับ อยู่วอชิงตันดีซีครับ ยังพอมีนะฮะแล้วก็ยังมีโฟกัสพอไปได้อยู่นะฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดโฟกัสผมก่อน ตอนนี้อเมริกาก็ไปแล้วเหมือนกัน ทีนี้ยุโรปก็จะทำยังไงกันต่อครับเดี๋ยวยุโรปก็อาจจะเกิดสงครามกลางเมืองตามมาในอนาคต ผมคิดว่านะ เพราะตอนนี้แม่งเละมากครับอะไรอ่ะ การล่มสลายของสังคมอเมริกันนะครับมีคนเขียนไว้ว่า อ่า อันนี้ผมอ่านไม่ออกครับข้ามเลยแล้วกัน เรียบร้อยโลกร้อนแล้วแต่ผมไม่สนใจครับโลกร้อนแล้วใช่ไหมผมเปิดเมผมเปิดไอ้นี่เลยครับ กัมพูชาก่อนเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบวันโอเคเราไปเจอกันตอนแม่งใกล้จะตีเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมครับ ตามกันไปติดๆครับต่อไปก็คือการล่มสลายของจีนนะฮะจีนมาแล้วนะครับเกิดการปฏิวัติในจีนนะครับ ทุกสิ่งภายใต้สวรรค์อยู่ในนั้นความวุ่นวายนะครับสถานอ่าเหมาเจ๋อตุงเขาเคยปราศัยอะไรของเขาไว้ไม่รู้ตอนนี้จีนก็แตกแล้วนะฮะ แล้วสีเจิ้นผิงตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแล้วด้วย เรามาดูการแตกของจีนครับแตกออกเป็นก๊กเหมือนเดิมครับ เฮ้ยญี่ปุ่นไหมมันได้เกาหลีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ตกใจนึกว่าได้เกาหลีไป เรียบร้อยครับจีนแตกครับ โลกร้อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะตอนนี้เสถียรภาพผมนี่ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ โอ้โห เละครับ ต้องมาดูแต่เขามีโฟกัสนะครับนี่เขามีโฟกัสเขาสามารถแก้โฟกัสได้นะแต่เราเนี่ยไม่สามารถแก้โฟกัสเราได้นะครับ โฟกัสที่เรามีอยู่นะตอนนี้ เรียบร้อยจีนแตก เละหมดครับแต่ส่วนใหญ่ทหารยังอยู่หรือเปล่าโรงงานยังอยู่แต่ทหารนี่ก็ แบ่งครึ่งกันนะครับมีบางรัฐไม่ได้มีพวกบางรัฐที่ไม่ได้นี่ด้วยนะ โอเค ก็ไม่สนผมไม่สนใจฮะ แล้วอินเดียนี่จะตามไปติดๆหรือเปล่า ก็เกิดจะมีเกิดการต่อสู้ครับโปแลนด์ก็ เอ่อเอาพันธมิตรสร้างสร้างพันธมิตรขึ้นมาใหม่ส่วนฝรั่งเศสกับสเปนก็ยังคงเงียบอยู่อังกฤษนี่เงียบมากครับ อังกฤษนี่เป็นอะไรวะเนี่ย สาธาสาธารณรัฐ โฮเลนอะไรเนี่ยโฮเลอร์วิเตนอะไรสักอย่างนะ โอ้เสถียรภาพผมไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละไอ้ตายอีกวะเนี่ย ความตายของอาลีบองโกนะฮะ แล้วจีนก็ใส่กันต่อเลยฮะ มีจีนมีจีนคาทอลิกด้วย ตายห่าแล้ว ก็ดูอินเดียครับอินเดียก็เสถียรภาพทุกประเทศนี่คือเสถียรภาพไปหมดเลยฮะ เฮ้ยแต่เปอร์เซียเหมือนจะยังไม่ไปนะเปอร์เซียก็ยังคงอยู่ดีนะ ฝรั่งเศสนี่มีโฟกัสหรือเปล่า ฝรั่งเศสไม่มีโฟกัสด้วยนะฮะ เดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรต่อเดี๋ยวมาบอกครับ แล้วตอนนี้เราก็สามารถตีกัมพูชาได้แล้วนะครับก็จัดเลยแล้วกันไป โลกจะเป็นยังไงไม่สนใจครับขอเปิดกัมพูชาก่อนเลยประเทศแรกนะฮะ เปิดแม่งก่อนเลย เอ้ยทหารไทยก็ทำไปเล่นไปก็โหดอยู่นะเนี่ย บุกยึดไวมาก เดี๋ยวนะแนวผมอยู่ไหนวะเนี่ย ผมหาหัวไม่เจอ อ่ะช่างแม่งแล้วกัน เข้าไหม เรียบร้อยครับเมืองหลวงแตก เจอกองทัพไทยบทขยี้ ขยี้ครับขยี้ให้หนัก เรียบร้อยครับกัมพูชาแตก ได้มาแล้ว ต่อไปครับก็อย่างที่เราเคยทำครับตามรอบเลยลาวครับต่อไป ลาวนี่ใช้เวลากี่วันหนึ่งร้อยสิบวันครับแป๊บเดียวฮะโอเคเดี๋ยวเราไปรอตอนดูลาวเลยครับ มาครับต่อไปครับประเทศลาวครับก็เปิดสงครามไปเลย คือเสถียรภาพนี่ไม่ต้องไปมองเลยฮะเสถียรภาพนี่แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วครับการทรงการสร้างอะไรต่างๆนี่คือผมต้องบอกเลยว่าติดลบทุกอย่าง ลบเนี่ยฮะยิ่งเวลาการสร้างอะไรนี่ลบไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวด้วยนะทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้คือเสถียรภาพนี่คือหายหมดเลย อาจจะมีอาจจะยังมีบางประเทศมั้งที่ยังพอมีเสถียรภาพอยู่นะครับ คือมอนนี้มันไม่มีโฟกัสด้วยมันเล่นยากมากครับเสถียรภาพก็ลดลงไปเรื่อยๆโอเคแต่ ก่อนอื่นเลยขอให้ใหญ่ที่สุดไว้ก่อน เรียบร้อยครับลาวแตก เดี๋ยวเรามาดู เวียดนามมีทหารไหมอ่าต่อไปเวียดนามกันเลยแล้วกันครับ ร้อยสิบวันเหมือนเดิมไป ไปครับต่อไปเวียดนามครับ อ๋อพอเรากดโฟกัสไอพอเราเลือกสายทางสายในสักสายหนึ่งเนี่ยมันจะมีมาให้เลือกอ่าพรรคการเมืองเลยนะครับ ก็ถ้างั้นเนี่ยผมขอลองเลือกพิธาเลยแล้วกัน ต้องดูซิว่าจะเป็นจะเป็นยังไง เมื่อกี้นี้ผมเลือกอ่าสังคมนิยมประชาธิปไตยไปนะ ทหารเรามาแล้วนะสิบสามกอง เฮ้ยรัสเซีย รัสเซียซากับรัสเซียขาวรบกันว่ะ นี่ฮะรัสเซียขาวเลยอุ้ยทหารยังเยอะอยู่เลยรัสเซียอีกรัสเซียหนึ่งไม่มีทหารเลย โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้โดนยึดสบายสบายเลยเราเหลือเวลากับตีเวียดนามอีกกี่วัน ก็อีกสิบกว่าวัน แป๊บเดียวครับระหว่างนี้ก็ลงไปเลย สิบเจ็ดโอเค ผมไม่แน่ใจนะว่าพิธาจะขึ้นมาได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็ การเมืองพิธาก็ขึ้นมาสูงมากนะครับ สิบแปดครับ ติดลบมากครับติดลบสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปืนผลิตอยู่สามสิบปืนยังไม่พอเลยครับ ปืนยังขาดอยู่ ห้าพันกว่ากระบอก แต่เวียดนามเนี่ยมันติดตรงมันมีทหารน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะพอเจาะเวียดนามได้ไหม ผมว่าน่าจะเจาะได้นะครับเน้นจำนวนเข้าว่ายังไงก็ชนะป่ะสงครามเริ่มแล้วเปิดสงครามเลยครับ บุกครับ เฮ้ยพวกมัน ประเทศพวกมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะเอาเอาจริงๆแล้วอะ หรือว่าเราตีแรงเราก็ตีโอ้เราตีแรงมากเลย เรียบร้อยเมืองหลวงแตกครับ ส่วนด้านล่างก็ ยึดเมืองหลวงมา เรียบร้อยครับโอ้โหมันแตกง่ายมาก ยึดมาทั้งหมดครับ ต่อไปก็พม่าเลยครับ คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพม่าก็ใช้เวลาอีกเดิมครับ ร้อยสิบวันโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนรบกับพม่าเลยครับ อ่าครับต่อไปก็คือเมียนมานะฮะ ไปประกาศสงครามเลยผมคิดว่าน่าจะชนะ ได้ง่ายๆมั้ง คิดว่านะครับคิดว่าโอเค เดี๋ยวช้าๆก่อนเราจะล้อมฆ่า ได้เยอะมากเลยตรงนี้ เรียบร้อยครับ เฮ้ยเป็นไงล่ะเจอทหารไทยตบ คือที่อื่นเขาก็ยังรบกันวุ่นวายไปหมดคือ เสถียรภาพผมไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูดีๆนะฮะเบสเห็นไหมติดลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะตอนนี้ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไปโกงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะครับติดลบนะครับ เอ้ยผมคิดว่าผมมีความคิดว่าผมจะขยายขึ้นไปทางจีนนะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะยังไง ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเจาะพม่าเข้าไหมนะครับอ่ะดูซิ น่าจะเข้าเหรอมั้ง ทหารตรงนี้ยืนเยอะมากเลยอะ ยืนอย่างเยอะมาก เจาะเข้าไหมตรงนี้ โอเคเข้าอยู่ครับ เน้นจำนวนครับมีจำนวนมากกว่าเราก็ต้องเน้นจำนวนฮะแต่เราแค่นี้เราก็ตายไป สี่หมื่นสองพัน เขาตายไป แปดหมื่น เขาน่าจะโดนล้อมตรงมัตตมะตายครับ โอ้ เป็นการลบที่แบบแทบไม่เหลือของอะไรแล้วอะของนี่ติดลบไป หมื่นสองพัน อะครับ ลบกับพม่าแค่นี้แทบตาย แต่คือพม่าก็เสถียรภาพติดลบเหมือนกันใช่ไหม อุ้ยบวกสิบเก้า เหลือเชื่อ เขาไปสาย ไปสายทหารหรือเปล่าวะ อุ้ยตายไปเยอะมากผม ก็จะบุกขึ้นแต่ละเขตครับ เจ็บสุดก็คือพม่านี่แหละ เจ็บมาก คงจะได้แบบพักฟื้นเรื่องปืนกันสักพักหนึ่งเลยฮะ จะได้พักหรือเปล่า เอ๊ะแต่เราใช้จำนวนที่มากกว่าเข้ายึดพื้นที่ไปครับเดี๋ยวก็ชนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเรา เราชนะอยู่แล้วนะตบลงไปเลยเดี๋ยวเราตบลงไปเลย ติดปืนติดลบหมื่นเก้า แล้วปืนสร้างไม่ไม่ได้โหดด้วย โอ้ โหแนวบนก็ไม่ไหว ต้องใช้ การลุมแทน ไปหยับขึ้นไป อืม การรบอันดุเดือดนี่มันอะไรกัน โอเคครับเดี๋ยวเราใช้ขยายเจาะแนวเข้าไปแทนครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันครับมันผมไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะมันเสถียรภาพมันคือจบสงครามไปแล้วใช่ไหมแต่เสถียรภาพมันก็ ยังลบแปดสิบสี่อยู่เลยครับมันทำให้เราเนี่ยผลิตของไม่ได้นะครับเนี่ย ได้วันละสี่สิบเก้ากระบอกต่อวันครับแล้วมันก็จะไปสู้คนอื่นเขาไม่ได้ด้วยผมว่าจะไปลุยจีนต่อก็ คงไม่น่าไปสู้เขาได้ครับอืมก็เอาไว้วันนี้ก่อนละกันนะครับก็ ขอกดไลค์แล้วกันถ้ายังอยากดูอ่าโปรเจกต์นี้ต่อจริงๆเนี่ยผมมาแค่รีวิวมอนเฉยๆนะครับแต่ก็ถ้ายังอยากดูโปรเจกต์นี้ อี พี สองต่อก็ผมขอสักสามร้อยไลค์แล้วกันเพราะว่ามันเล่นยากครับนี่ฮะเสถียรภาพติดลบอะครับมันก็ต้องใช้เวลามากเลยเนี่ยกว่าจะบวกให้มันห้าสิบต่อวันผมก็ต้องมาเน้นโรงงานไปเรื่อยๆครับให้มันบวกวันละร้อยครับมันถึงจะโอเค แต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับมันก็ไม่ได้ยากมันเล่นง่ายด้วยมันยึดประเทศพวกนี้ไปง่ายๆเรื่อยๆครับ เราไม่สนใจเสถียรภาพแต่เสถียรภาพเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นลดค่าไอ้ค่าตรงนี้ผมมันทำให้ผมเนี่ย ผลิตของไม่ทันนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ขอสามร้อยไลค์กันถ้าถึงเดี๋ยวผมทำต่อให้แบบทันทีเลยโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ